สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้วันที่ 12 ยายสิไปหาหมอเนาะจ้าเนาะ หมอเพิ่นนัดให้ไปฟังผลเนาะจ้าเนาะ ไปบัดนี้ยายก็สิเข้าตัวเมืองสุรินทร์เนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ หยังยายก็สิสู้ ยายเฮ็ดหยังก็เบิ่งยายนี่เด้อจ้าเด้อ ยายเฒ่าแล้ว ยายก็สิเฮ็ดเลาะๆแหละๆแถวเฮือนนี่แหละจ้า ชีวิตบ่สิ้น เฮาก็ต้องดิ้นกันไปซั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ไป ยายพาไปหา อันนี้ยายสิไปหาหมอก่อนเนาะจ้าเนาะ นี่มื้อนี้ ยายก็สิรีวิวไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ รีวิวไป ยายก็สิไปกับตาทองเนาะจ้า เข้าเมืองสุรินทร์ไป พี่น้อง ก็สิไปแต่งโตแต่งหยังล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ไปเฒ่าเฮา ปกติตื่นแต่ตี 4 เนาะจ้าเนาะ รถแล่นตี 5 รถแล่นตี 5 ครึ่งเนาะจ้าเนาะ ยายก็สิไปปากทางเนาะจ้า จะไปขี่รถตู้กับตาทอง ไป ยายมาฮอดหมอเด้อจ้าเด้อ ยายส่งใบอยู่
คุณสมชาย อำนวยพรกิจ พรคุณกิจ คุณบัณฑิต เพียรชอบ คุณวิไล
ก็พายายมา ตาทองก็พายายมานั่งหาเอาบัตร ไปฟังผลเนาะจ้าเนาะ จ้า ยายมาฮอดแล้ว ถ้ารอถ้าหมอกวดเนาะเฒ่าเนาะ รออยู่ โรงพยาบาลสุรินทร์
ไอ้จ้าก็มีลืมไหม ลืม อย่าง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย คนหลายหลายหลาย แซวอยู่ ยายกวดออกมาแล้วเด้อจ้าเด้อ ยายกวดออกมาแล้ว เลือดดีเพิ่นเนาะ หมอเพิ่นนัดตรวจพิเศษอีกเด้อจ้าเด้อ
ใหม่ๆ เลยยาย
<laughs> ไปติดต่อหมออีกเด้อจ้าเด้อ ช่วงบ่ายยายจะมากินข้าวกินน้ำกับตาทอง
คุณยอด บุญทอง ติดต่อช่อง
จ้าเนาะ ไปอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ยายกินข้าวแล้วยายก็มา นัดบ่ายโมงอีกเนาะจ้าเนาะ ยายก็สิขึ้นรถกอล์ฟนะจ้าเนาะ ไปเอ็กซเรย์ และอันนี้นะจ้าเนาะ จะได้ไปเฮือนกับตาทอง ไปสิ หมู่อยู่ชั้น 4 เพิ่นว่าอยู่หม่องใดยายก็บ่ฮู้ ยายก็สิไปกับตาทองนะจ้าเนาะ นี่จ้ารถกอล์ฟ เงินได้แล้ว เพิ่นนัดให้มาอีกวันที่ 30 เนาะจ้าเนาะ มาเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนาะพี่น้อง ไป ยายก็สิไปรถตู้ ไปเถาะ ย่างไปพี้ เออ นี่ยายมาตึกนี่ ไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ ยายก็สิไปรอรถตู้กับตาทอง ค่ำๆ เดี๋ยวจะได้ไปฮอดเฮือนเนาะจ้าเนาะ มารถตู้ ยายขี่รถตู้บ่าย 3 เนาะจ้าเนาะ นี่มาแต่ตี 5 จนฮอดบ่าย 3 เนาะจ้า ไป ออกจากสุรินทร์ล่ะ ไปหาหมอมา มาเพิ่งผล เพิ่นก็ว่าดีเนาะ หากเพิ่นบ่แน่ใจ เพิ่นสิเอ็กซเรย์อีก เพิ่นนัดมาอีกนะจ๊ะเนาะ เพิ่นนัดมาใหม่อีก วันที่ 29 ที่ 30 พฤศจิกามาอีกนะจ๊ะเนาะ มาเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เพิ่นว่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ยายละบอกให้ฟังแค่นี้นะจ๊ะ หาหมอก็คนหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ มุ่งหน้ากลับบ้าน อ้าว เวลานี้บ่าย 3 กว่าจะถึงบ้าน จักสิจักโมงบุพี่น้องเอ้ย โล่งหมดพี่น้อง ฝนตกเขาลง ไปมาฮอดเฮือนแล้วเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อจ้า ยายรักพี่น้องเนาะจ้าเด้อ ยายไปหาหมอมาแล้ว
สวัสดีครับ
หายดีแล้วเนาะเฒ่าเนาะ หากเขานัดไปเรื่อยๆ <laughs> สิไปเบิ่งผักติ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย ฝนตกยังบ่ทันได้ปลูกอยู่
ปลูกแน่ละล่ะพี่น้อง
ก็ปลูกไว้อยู่ หากว่าเบิ่งเบิ่ง
เขามาเบิ่งนี่ ฝนเหือดนี่
แต่โรงพยาบาลแล้ว ก็เลยมาเบิ่งตาทองเบิ่งนี่ พี่น้อง ยังบ่ทันได้ปลูกอยู่ ยายแกะกระเทียมไว้ เห็นบ่หญ้า นี่ ยายสิรีวิวให้เบิ่ง ไผตัวนี้เด้ ตัวนี้เจ้าอีหยัง เจ้าอีหยังเขานี่ ฮะ ตองโอ ตาทองว่านี่ เห็นบ่กาไว้ ไอ้เปิด พี่น้องเอ้ย ขึ้นบักอย่างงามๆ นะเฒ่า หากเปื่อยหมดนี่ เป่งน้ำออกเด้อจ้าเด้อนี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มีแต่หญ้าเลย ยายก็สิได้ปลูกอีก เห็นบ่ ได้ก้นอย่างคักอีกพี่น้อง เห็นบ่ หญ้าขึ้นก่อน บ่ทันได้ปลูก
เปื่อยมื้อละนานบ่บู๊ ปลูกใหม่
เห็นบ่ เห็นบ่เจ้า มัน เห็นบ่ มันอันนี้เนาะเฒ่า บ่งามซ้ำ
มันเปื่อยพี่น้อง
มันเปื่อยพี่น้องเอ้ย เถาเบิ่งมันจึงอันนี้บ่ ยายก็สิรีวิวให้เบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ ลกหญ้า
ถอนหญ้าออกก่อน
นี่ก็ปลูกล่ะ หญ้าขึ้นก่อนเนาะเฒ่า
เออ บ่ทันเห็นผักเลยต้นนั้น
เออ ก็มันสิบ่อันนี้ขึ้น มันเปื่อยเด้อจ้าดิ นี่ มันเปื่อย มันเปื่อย ต้องปลูกใหม่ ต้องให้งามๆ จะค่อยเบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะ ยายบ่ได้ไปทางไหนเด้ ยายหาแต่หมอเนาะพี่น้องเนาะ เอา
ช่วงนี้ไปทางไหนบ่ได้ดอกพี่น้อง
หาเฮ็ดอยู่แถวเฮือน
ก็แก๊กๆ ให้พี่น้อง
เออ แถวเฮือนแถวซาน ยายยังบ่ทันมีแฮงแล้ว ยายยังเมื่อยอยู่ เนาะจ้าเนาะ ไปหาหมอมา สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า ไปเฒ่า
พี่น้องไป
ฮอดพี้ก็ตั้ง 4 โมง 5 โมงเนาะเฒ่าเนาะ โอ้ย ไปเมิดมื้อเมิดเว็นเลย ไปหาหมอเนาะจ้าเนาะ จ้าก็สิรีวิวให้เบิ่งไปเรื่อยๆ คลิปสั้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ บ่ยาว ปูน ไป ยายใส่เบิ่งอยู่เบิ่งติล่ะ มีแต่หญ้าแห้วหมูเบิ่งไถไว้พี่น้อง <laughs> ผักขมหน่อยกำลังออกแม่เฒ่าเนาะ นี่ผักขมหน่อยพี่น้อง ยายให้เบิ่งผักขมหน่อยเนาะ ไปแจว เพื่อสิคนมาฮอดพี้ เบิ่งบรรยากาศ
ลงพักเที่ยงเลย
อ่ะ เช้า
ลง มาพี่น้องมา สวัสดีครับ
ไป